ทาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ ทำพิธีปล่อยพันธุ์ปลา 200,000 ตัวนะครับ ลงสู่แม่น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ท่านสิทธิชัยจินดาหลวง เป็นประธานพร้อมด้วยส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูและประชาชน ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 200,000 ตัว ลงสู่แหล่งน้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณทำนบปลาแหล่งน้ำบ้านศพสวยหมู่ที่ 7ตำบลปางหมูอำเภอเมือง ประกอบด้วยปลา 3 ชนิดนะครับ ได้แก่ปลาสร้อยขาวจำนวน 100,000 ตัว ปลานวลจันทร์ 50,000 ตัว ปลาแก้มช้ำ 50,000 ตัว ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ
ครับ
ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรา